เรื่องที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเกี่ยวกับคุณนะคะ Random นี้ค่ะไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะที่ทำให้คนอื่นค่ะต้องเก็บไปพูดต้องเก็บไปสนทนากันค่ะขอให้คุณเจอพลังงานดีๆเจอพลังงานบวกๆใน Random นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานของคุณใบแรกใบแรกที่ออกมาเองได้อะไรเอ่ยได้พลังงานผู้ที่อยู่กับตัวเองได้ดีมากส่วนใหญ่นะคะ Random ของเราค่ะผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของคนที่ชอบการอยู่คนเดียวชอบอยู่เงียบๆไม่ค่อยสนใจอะไรทั้งนั้นนะคะชอบคิดถึงวันเวลาเก่าๆเกี่ยวกับตัวเองมองย้อนกลับไปเหตุการณ์ต่างๆที่ตัวเองผ่านมาไม่ได้เป็นทุกข์หรือว่าเป็นสุขจนเกินเหตุนะคะแต่ว่ามารู้สึกว่าชาตินี้ชีวิตนี้ฉันใช้มันคุ้มค่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะหรือว่าน้ำตาคุณก็พาตัวคุณค่ะผ่านมันมาจนได้ตั้งแต่เล็กจนโตฝันเล็กๆหรือว่าฝันที่ยิ่งใหญ่ที่คุณเคยรู้สึกนะคะมันก็อาจจะเคยวิ่งเลยผ่านคุณจนคุณรู้สึกเสียดายและเสียใจนะคะแต่นั่นเป็นเพียงอดีตค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนะคะคุณรู้สึกว่าคุณโอเคแล้วกับสิ่งที่คุณเลือกและคุณตัดสินใจรวมไปถึงความรักด้วยนะคะรักที่เคยเกิดขึ้นกับคุณค่ะมันเป็นทั้งบทเรียนเป็นทั้งความรู้เป็นทั้งเรื่องเล่าเพียงเท่านั้นแต่ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหนหรือว่าจบไปอย่างไรคุณก็โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะใบต่อไปค่ะใบต่อไปหมายเลขที่51นะคะคุณเป็นคนที่มีความคิดไกลใน Random นี้นะคะมันไม่ได้แปลว่าใฝ่ฝันหรือว่ามีเป้าหมายแต่อย่างใดแต่มันหมายถึงคนที่เข้าใจอีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะคะเป็นผู้ที่เชื่ออย่างสนิทใจหรือว่ามั่นใจก็ได้นะคะว่านอกจากตัวเรามันยังมีอีกบางสิ่งที่อยู่กับเราถึงแม้ว่าไม่สามารถจะอธิบายให้กับคนอื่นเข้าใจได้แต่คุณมั่นใจว่ามันมีอยู่จริงนะคะและคุณค่ะเชื่อว่าตัวเองเคยไปที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันมีอยู่จริงแต่ไม่สามารถจะเดินทางไปในชีวิตจริงได้แปลว่าอะไรเอ่ยใบที่3ค่ะหมายเลขที่49นะคะสิ่งใดที่คุณเคยสงสัยเกี่ยวกับโลกนี้จักรวาลนี้หรือจะเป็นจักรวาลคู่ขนานก็ได้นะคะคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนคุณจะทำให้คนอื่นเห็นนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นมันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่คุณสัมผัสได้นั้นมันเป็นของจริงไม่ใช่ตำนานหรือว่าจินตนาการของคุณเพียงเท่านั้นแต่มันคือสิ่งที่มีอยู่จริงมันจะถูกเปิดเผยนะคะและคุณจะถูกพูดถึงเป็นอย่างมากกับการค้นพบในเรื่องนี้ในสิ่งนี้นะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยไพ่หมายเลขที่41ออกมาการันตีให้คุณค่ะเป็นไพ่พลังงานเห็นไหมคะบินออกมาเลยค่ะ อะไรที่มันมีอยู่แต่คนอื่นรับรู้ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะคะ มันอาจจะเลือกแสดงตนหรือว่าเลือกเปิดเผยพลังงานให้กับคนที่คู่ควร ให้กับคนที่สามารถจะเข้าใจเรื่องนั้นได้เพียงเท่านั้นก็มีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่คุณเจอเรื่องที่คุณสัมผัสได้ น้อยคนนักนะคะ ที่จะเข้าใจที่จะมีโอกาสได้พบเจอหรือว่าได้เห็นในสิ่งนั้นนะคะ นี่คือพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ พลังงานของคุณค่ะเป็นผู้ที่อยู่กับตัวเอง เป็นผู้ที่มีความลับที่ไม่สามารถจะเปิดเผยให้กับผู้ใดได้ จนกว่าจะถึงเวลานะคะ จนกว่าโลกจะต้องการให้คุณเปิดเผยจริงๆ คุณถึงจะพูด คุณถึงจะบอกออกไปตรงๆว่าคุณเป็นใครแล้วก็เรื่องที่คุณสนใจนะคะ คือสิ่งใดคำว่าคุณเป็นใครเราไม่ได้บอกว่าคุณอยู่ในตำนานใดนะคะ แต่เรากำลังจะบอกว่าหน้าไพ่ของเราเลือกคุณ Random นี้นะคะ เหมือนจักรวาลจัดสรรให้คุณถูกดึงดูดเข้ามาใน Random นี้นะคะ เพื่อที่จะรับสารจากตัวคุณเอง เป็นพลังงานของคุณที่ส่งตรงถึงคุณค่ะ แล้วใบนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เป็นไพ่หมายเลขที่ 41 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขยายให้คุณนะคะว่า ใบนี้สารจากตัวคุณในอนาคต อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาใน Random นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ให้คุณก่อนค่ะ ลัดคิวให้คุณก่อนนะคะ ตัวตนของคุณในอนาคตค่ะ อยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ไปดูกันค่ะ สิ่งแรกราชินีถือไม้ค่ะ มีสิงโตแล้วก็มีเสืออยู่ด้วยนะคะ เสือสิงมารวมกันอยู่ตรงนี้ไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งที่พลังงานของคุณอยากจะบอกกับคุณ เป็นตัวตนของคุณในอนาคตนะคะ อนาคตค่ะ คุณเป็นผู้ที่มีพลังงานที่ ใครต่อใครต้องรู้สึกเกรงกลัว ในสิ่งที่คุณเป็นในองค์ความรู้ที่คุณมี ไม่ใช่สิ่งที่คุณยกมานะคะ แต่เป็นเนื้อแท้จริงๆของคุณ คุณจะเป็นคนที่ออกคำสั่งกับผู้อื่นได้คำว่าออกคำสั่งไม่ได้แปลว่าคุณอยากจะกดขี่คนอื่นนะคะ แต่คุณจะไปอยู่ในจุดที่คนอื่นอยากให้คุณบอก อยากให้คุณแนะนำคุณจะเป็นผู้ที่มีความรู้แบบแตกฉานมาก ด้านหลังของไพ่ใบนี้นะคะ คุณเห็นไหมคะ มีแสงของพระอาทิตย์ค่ะ เป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉพาะด้านเฉพาะตนจริงๆ ราชสีห์ออกมานะคะ สัญลักษณ์แห่งแสงคำว่าผู้นำแสงไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเทศนาหรือว่าเล่าเรื่องราวใดที่ประติดประต่อไม่ได้นะคะ แต่มันเป็นการลงมือทำแบบจับมือทำให้เห็นผลลัพธ์ทำให้คนค่ะพลิกชีวิตได้จริง ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะคะ แต่เป็นการจุดประกายไฟให้เขาเหล่านั้นค่ะทำในสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้ว ให้มันเชี่ยวชาญขึ้นมาให้มันแตกฉาน ให้มันมีรายได้หรือว่ามีการงานที่เพิ่มขึ้น โดยที่ไม่ให้เขาเปลี่ยนเส้นทางนะคะ สิ่งใดที่เขาชอบสิ่งนั้นมันเป็นความเชี่ยวชาญของเขา แค่ใส่เทคนิคลงไป แค่ใส่ศิลปะลงไป มันก็ขยายความก้าวหน้าให้กับเขาได้ นี่คือสิ่งที่คุณจะเป็นในอนาคตนะคะ คุณไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนใคร แต่ทำให้เขาเป็นเพชรแท้ในตัวเขา ในเวอร์ชั่นที่เขาชอบ ในสิ่งที่เขาถนัด ในพื้นที่ที่เขาอยู่แล้วมีความสุข นี่คือคุณในอนาคต ส่งสารมาบอกคุณในปัจจุบัน ว่าคุณน่ะสามารถทำได้ถึงขั้นนั้น ฉะนั้นค่ะอุปสรรคใดก็ตามที่คุณเจอในปัจจุบัน มันเป็นเรื่องเล็กมาก เพราะว่าในอนาคตนะคะ คุณจะแบบบินไปด้วยใจจริงๆ คุณไม่ใช่แค่แก้ปัญหาให้กับตัวเองได้เพียงเท่านั้น คุณยังเป็นผู้ที่จะให้คำแนะนำให้ทางสว่างกับผู้อื่นได้ และไม่ใช่การแนะนำแบบดราม่า toxic นะคะ แต่เป็นการทำได้จริงๆ ลงมือทำจริงๆ จากสิ่งที่พวกเขาเป็นและสิ่งที่คุณเข้าใจค่ะ ใบต่อไปนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ ตัวตนของคุณในอนาคต อยากจะบอกกับคุณว่าการเวลามันมาถึงแล้ว อย่าได้รอช้า อย่าได้เสียเวลากับสิ่งอื่นใด จงมุ่งไปสู่เส้นทางของตัวเอง ฝึกให้หนักเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี คุณทำได้แน่นอนนะคะ ใบต่อไปค่ะ เด็กถือถ้วยการมอบโล่รางวัลให้กับคุณ หมายถึงตัวตนของคุณในอนาคตนะคะ อยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อย คุณล้าอยากพักอยากให้รางวัลตัวเอง ก็ให้ได้ อนาคตนั้นคุณอาจจะได้ทำงานแบบไม่ได้หยุดคำว่าไม่ได้หยุดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคุณเป็นทาสแห่งเวลานะคะ คุณอาจจะเป็นนายแห่งการเวลาก็ได้ การทำงานของคุณไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นค่ะ ที่จะต้องทำมันเอง ใส่แรงลงไปคนเดียวไม่ใช่นะคะ คุณจะทุ่นแรง ถึงแม้ว่าคุณจะทำตลอดเวลา แต่ไม่ใช่ตัวคุณที่ใช้แรงกายนะคะ จะเป็นอย่างอื่นทดแทน ใบต่อไป The Empress ออกมาปิดจบให้ค่ะ และใต้สำรับของเรานะคะยังเป็น2ดาบ อะไรที่คุณคาดคิดนะคะ มันเป็นไปได้ และเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถที่จะรู้ก่อนคุณด้วยซ้ำรวมไปถึงตัวคุณด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยคิด ไม่ได้อยากทำในสิ่งนี้เลยก็ได้ ไม่ได้คาดหวังนะคะ อยากจะเป็นคนที่อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ อยู่กับสิ่งที่ตัวเอง รู้สึกว่ามันพอแล้วมันโอเคแล้วมันเป็นพื้นที่ที่มีความสุขแล้ว แต่เวลามันจะเปลี่ยนค่ะ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเหมือนคุณทะลุมิติเลยเห็นไหมคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนผ่าน คุณจะเจอความลับที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของคุณอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าจะเป็นความลับของจักรวาลก็ตาม แต่มันจะทำให้หัวใจคุณค่ะ โบยบินไปสุดขอบฟ้า ได้ทำในสิ่งที่ใจปรารถนาจริงๆ ได้พูดในสิ่งที่ค้างคาใจมานานนะคะ มีอำนาจในตน ได้มีสิทธิ์ทำในสิ่งที่สมควรทำ อดีตนะคะ คุณอาจจะอยากจะช่วยใครต่อใคร มีความเมตตา มีความใจดีก็จริงเป็น The Empress นะคะ แต่คุณยังไม่สามารถจะช่วยใครได้เต็มที่ เพราะลำพังตัวคุณเองค่ะ คุณก็อาจจะยังเอาตัวไม่รอดในวินาทีนั้นนะคะ พอมีโอกาส พอมีจังหวะวิ่งเข้าใส่ค่ะ คุณจะรับโอกาสนั้นแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามีคนบางคนค่ะ ที่เขาได้รับโอกาสนี้ ที่เขาค่ะ ได้ พรสวรรค์ หรือได้รับความเชี่ยวชาญนี้ก่อนคุณ แต่เขากลับนิ่งค่ะ แต่เขากลับ เป็นคนที่ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนนะคะ เฉยๆ ใช้โอกาสแบบเรื่อยเปื่อย ไม่ได้แสดงศักยภาพอะไรออกมาแบบเต็มร้อย จริงๆแล้วเขาอาจจะเต็มที่ หรือเขาอาจจะรู้กฎอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งเกี่ยวกับความคิดของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เป็นเช่นนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเก่งเหมือนเขาคุณจะทำแบบนี้ จักรวาลจะให้โอกาสคุณนะคะ ให้โอกาสคุณเป็นคนเก่งคนนั้นในเวอร์ชั่นของคุณ The Wheel of Fortune ค่ะ หากว่าคุณได้เก่งเหมือนคนที่คุณเคยชอบเขา เคยแหงนมองเขา จักรวาลอยากรู้ว่าถ้าเป็นคุณอยู่จุดนั้น คุณจะเข้าใจเขาจะเป็นเหมือนเขา หรือจะเป็นคุณในเวลที่ดีกว่า ดีในเวอร์ชั่นที่คุณคิดนะคะ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้ทำ ที่คุณจะอยู่ในจุดที่คุณ เคยคิดว่าที่ตรงนั้นคุณไปไม่ถึงแต่คุณจะไปถึงนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในอนาคตตัวคุณฝากมาบอกคุณ กับสิ่งที่คุณกำลังจะเป็น และสิ่งที่คุณกำลังคิด ในวินาทีนี้ค่ะ หากว่าคุณกำลังตัดสินใจ หรือว่าคุณกำลังสนใจอะไรใหม่ๆ ให้คุณลงมือทำอย่าได้รอช้าค่ะ เพราะว่าโอกาสเองนะคะ มันก็เปิดรับคุณ ไม่ว่าบททดสอบมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ ตัวคุณในอนาคตอยากจะฝากมาบอกกับคุณว่าคุณทำได้ คุณเป็นไปได้ และไม่ว่าสิ่งใดนะคะกำลังขัดคุณกำลังถ่วงความเจริญคุณคุณตัดเลยค่ะเหลือไว้แค่ตัวคุณและคุณเพียงเท่านั้น คุณในอดีต คุณในวันนี้ คุณในอนาคตคือคนเดียวกัน เห็นอีกาไหมคะ อีแร้งอีกาที่ขัดขวางคุณค่ะ ตัดมันให้ขาดอย่าให้มันได้เป็นฝันร้าย นี่คือสิ่งที่ตัวตนของคุณในอนาคตฝากมาบอกคุณ เขาดูดุดัน เขาดูเก่ง ดูน่าเกรงใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าสิ่งที่คนอื่นพูดถึงคุณนะคะ จะเป็นเช่นไร เพราะว่าเราคั่นโฆษณาให้กับพลังงานของคุณก่อน เพราะว่าพลังงานของคุณนะคะ ตัวตนของคุณอยากจะบอกคุณเหลือเกินวินาทีนี้ค่ะ เราก็เลยอ่านให้คุณก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของ Random นี้เราว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นค่ะกำลังพูดถึงคุณเป็นประเด็นร้อนแรงก็ได้นะคะสำหรับนี้ค่ะเราจะมาอ่านให้คุณนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่ใครต่อใครค่ะกำลังพูดถึงคุณเป็นอย่างมาก ใบแรกที่กระโดดออกมาคืออะไรเอ่ย เป็นไพ่หมายเลข0นะคะ การหันหลังให้กับวงสังคม หันหลังให้กับงานเลี้ยงต่างๆค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราแน่นอนค่ะว่า คุณหันหลังให้กับความบันเทิงบางอย่าง มุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบไปเจอเพื่อน ชอบอยู่กับคนเยอะๆ อยู่กับเสียงเพลง อยู่กับเสียงพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าวินาทีนี้ค่ะ คุณหันหลังให้กับสิ่งนั้น หรือต่อให้คุณไม่ได้หันหลังให้นะคะ คุณก็เปลี่ยนกลุ่มอยากเปลี่ยนผ่าน อยากไปอยู่กับคนที่เป็นพลังงานสีม่วง สีม่วงคือความมั่งคั่ง กลุ่มที่สนใจในเรื่องการเงินการงานเป็นพิเศษนะคะ กลุ่มที่ชอบในเรื่องการสร้างตัวไพ่ The World ออกมานะคะ โลกของคุณจะเปลี่ยนไป แล้วสังคมเดิมของคุณค่ะกำลังพูดถึงคุณกับตัวตนคุณในเวอร์ชั่นใหม่ คุณเวอร์ชั่นใหม่เป็นอะไรที่คนที่สายดราม่านะคะเขาก็จะมองว่าคุณน่ะเปลี่ยนไปแบบนี้เป็นเพราะว่าคุณไปเจอเพื่อนที่ดี ไปเจอสังคมที่ดี คุณคงลืมมิตรภาพเก่าๆแน่นอน จริงๆแล้วคุณไม่ได้ลืมใครแต่ว่าเส้นทางของคุณค่ะมันจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ เพื่ออนาคตของใครได้หลายคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณรักนั่นแหละค่ะ คุณเป็นเสาหลักของครอบครัว เสาหลักของครอบครัวไม่จำเป็นที่เราต้องเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเสมอไปนะคะ บางทีอาจจะเป็นแค่ลูกคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง หรือต่อให้มีความรับผิดชอบเท่าๆกัน แต่ว่าคุณค่ะเป็นคนที่โดดเด่นขึ้นมาถ้าเกิดคุณเป็นลูก คุณก็จะเป็นลูกในสายอภิชาติบุตรนะคะ เป็นคนที่ห่วงใยคนในบ้าน ต่อให้คุณจะถูกรักน้อยที่สุดคุณก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณเป็นคนที่มีหัวใจแห่งการเสียสละ ไม่ชอบให้คนอื่นมาเป็นห่วงหรือว่ามาคิดมาก เอาเรื่องคุณไปคิด เอาเรื่องคุณไปเป็นภาระทางจิตใจ คุณไม่ต้องการเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณค่ะเป็นไพ่10เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของคนที่จะเติบโตด้วยตัวเองความห่วงใยของคนอื่นมันอาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางของชีวิตคุณนะคะ แต่ว่าการถูกละทิ้งหรือว่าการถูกเมินเฉย มันกลับทำให้คุณมีแรงผลักดัน ทำให้คุณเป็นผู้นำได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณจะไม่รั้งไม่รอให้ผู้ใดค่ะ ไม่ยื่นโอกาสให้คุณ นี่เป็นจุดแข็งหนึ่งของคุณนะคะ ที่ใครได้หลายคนกำลังพูดถึงคุณ ถ้าเกิดว่าคนที่ชื่นชมชื่นชอบคุณในความเก่งของคุณนะคะ เขาก็มองว่าคุณนี่แหละ เป็นคนที่แทบไม่ขอร้องความเมตตาจากผู้ใด คุณโดดเด่นด้วยพลังงานของคุณ คุณพัฒนาตัวเองไปไกลมากในระยะเวลาที่ ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าการเดินทางครั้งนี้ค่ะ มันจะดูโดดเดี่ยว มันจะดูไร้ทิศไร้ทางแต่คุณก็ทำได้ นี่คือคำชมจากคนที่ติดตามผลงานคุณหรือคนที่เป็นฝั่งเขาในชีวิตคุณที่พูดถึงคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ แต่นะคะสำหรับบางคนก็อยู่ในชีวิตของคุณนานเช่นกัน เขาไม่ได้มองเช่นนั้น เขามองว่าคุณเนี่ยต้องลืมเขาแน่ ต้องลืมสังคมเก่าๆแน่ แต่คุณไม่ได้ลืมนะคะ คุณแค่ขอเวลาไปทำชีวิตตัวเองให้มันปังขึ้นเพียงเท่านั้นเองค่ะ นอกจากคนทั่วไปที่กำลังพูดถึงคุณค่ะ คนที่เขา รู้สึกถึงคุณมาตลอดเขาก็กำลังคิดถึงคุณนะคะเป็นคนที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันมีแค่ความคิดถึงเท่านั้นที่ดึงดูดกันแต่เขาก็อยากจะให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นให้คุณรู้ว่าเห็นไหมคะสี่ห้องหัวใจค่ะเขายังมีคุณความคิดถึงทุกบทเพลงทุกจินตนาการค่ะยังเป็นคุณคุณยังเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกทึ่งในความรู้สึกได้เอ๊ะยังไงเอ่ยขยายอีกหนึ่งใบค่ะคุณได้อะไรโอ้โหคุณคือคนที่เขาชอบมากนะคะ คุณเคยเป็นดาวประดับในใจเขามาก่อนยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โคตรเก่งจนผู้ชายคนหนึ่งยอมสยบให้ก็คือเขานั่นเองถึงแม้ว่าเขาจะเก่งมากนะคะในกลุ่มในสังคมนั้นแต่คุณก็เป็นผู้หญิงที่โดดเด่นเกินต้านทำให้เขารู้สึกว่าไม่กล้าเหลียวมองด้วยซ้ำไปแต่ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ คุณจะถูกตกหลุมรักจากผู้หญิงที่เก่งมากเก่งมากโดดเด่นมากใครๆก็ชื่นชมชื่นชอบเธอคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่ง ไม่ใช่คนที่ประกาศความเป็นตัวเองหรือเป็นคนที่ขี้โม้อวดเก่งไม่ใช่นะคะแต่คุณมีดีในตัวคุณคือของแท้ของดีพลังงานจริงๆของคุณนิ่งสงบสยบทุกสิ่งแต่เธอผู้นี้ค่ะเห็นไหมคะสัญลักษณ์ของไฟสัญลักษณ์แห่งเพลิงค่ะ คุณอาจจะทำให้เธอใจเย็นลงก็ได้โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเยอะคุณเป็นแค่ตัวคุณแต่ด้วยพลังงานมันดึงดูดกันมันสมดุลกันนะคะมันก็เลยทำให้ลงล็อกลงเอยได้ง่ายคนที่จะเป็นคู่กันหรือคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมันจะมีพลังงานสยบกันได้สยบไม่ได้แปลว่าทำลายล้างนะคะแต่เป็นการทำให้เกิดสมดุลขึ้นระหว่างกันโดยเฉพาะฝั่งเขาค่ะถ้าเกิดว่าเขาร้อนแรงเกินต้านมาเจอพื้นดินที่อบอุ่นแล้วก็ชุ่มเย็นอย่างคุณค่ะเขาจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะเป็นคนใหม่ที่ควบคุมทิศควบคุมทางตัวเองได้คุณไปเจอคนที่เก่งมากๆเพราะเก่งมากเขาจะมีอีโก้สูงปี๊ดใครเข้าใกล้เขาเขาจะมองหาจุดด้อยทันทีเพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็นดาวเด่นบินอยู่บนฟ้าคือก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้านั้นเขาเคยคิดเช่นนั้นค่ะก่อนที่เขาจะเจอคุณเขาคิดว่าเขานี่ฉลาดเกินต้านฉลาดเกินเบอร์ไม่มีผู้ใดจะมาแข่งขันกับเขาได้แล้วเจอคุณเป็นอย่างไรล่ะคะอุ๊ยสองถ้วยเจอคุณเขาถูกใจมากค่ะจากนกที่บินอยู่บนฟ้านะคะอินทรีที่อยู่กลางเวหาค่ะกลายเป็นปลาที่อยากจะว่ายน้ำกลายเป็นคนที่รู้จักคำว่าใช่รู้จักคำว่าสมดุลขึ้นมาทันที นี่คือพลังงานของคู่แท้เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการโสดมาก ไม่ได้อินกับชีวิตคู่ใดๆทั้งนั้น นี่จะเป็นพลังงานสมดุลในตัวคุณเองนะคะ ความเป็นผู้หญิงความเป็นผู้ชายหยินหยางในตัวคุณ มันมาบรรจบพบเจอกัน มันมาบรรจบพบเจอกันทำให้คุณค่ะเกิดความสมดุลพิเศษขึ้นมา ถึงคุณจะมีพลังงานที่ร้อนแรงมีความเป็นผู้นำแต่คุณก็ควบคุมตัวเองได้คุณไม่ใช่คนที่บ้าบิ่นอีกต่อไปนะคะ Random นี้ค่ะเป็นคนที่เคยใจดุดันมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีพลังงานที่สมดุล กว่าจะนิ่งคุณก็เคยเป็นคนที่ระเบิดเก่งมาก่อนค่ะหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆ พอชนะใจตน ความสุขมันก็ล้นใจ แต่ว่าส่วนใหญ่ Random นี้นะคะ คุณกำลังจะเจอกับคนที่ใช่ อันนี้เราอ่านให้คนโสดก่อน คนโสดอาจจะพอใจมากกับพลังงานความสุขของตัวเอง แต่สำหรับคนที่มีคู่ต้องการอยากจะมีคู่ คุณอยู่ในโหมดที่คนของคุณค่ะกำลังจะเดินทางมาถึงคุณ คุณไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้อีกต่อไปค่ะ เขาจะเข้าหาคุณ เข้ามาแบบไม่ต้องการให้คุณหายไปไหนอีกนะคะ เข้ามาเป็นคนพิเศษใส่ใจ ห้าไม้นะคะ ห้าไม้คือคนที่เปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนทัศนคติคุณได้ ด้วยปัญญาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เถียงเข้าดงเข้าป่านะคะ แต่เป็นผู้ที่ใช้ปัญญาสยบคุณได้ หากว่าสัญลักษณ์ของคุณเป็นราชาถือไม้หรือว่าราชาถือดาบ เป็นเจ้าแห่งนักคิดหรือเป็นคนที่มีความฉลาดเกินต้าน ไม่มีผู้ใดจะสยบได้ เพราะคุณรู้ทันคุณเก่งเกินเบอร์ คุณเก่งเกินที่คนรอบข้างของคุณจะมาหักล้างหรือว่าโค่นล้มลงได้ แต่เขาคนนี้ค่ะ จะเป็นคนที่ดูธรรมดาแต่แสนพิเศษมาก ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่เรียกว่าอัศจรรย์ คุณจะเจอคนเช่นนั้นนะคะ 5 ไม้ 5 ดาบ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเลข 5 จะเป็น 5 เหรียญก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกว่าหน้าไพ่มันดูเศร้า มันดูแบบโหทุลักทุเลมาก แต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะ มันเป็นการสยบพลังงานในตน มันเป็นการกระเทาะเปลือกนอกออก เป็นกระจกสะท้อนให้คุณเห็นสิ่งที่คุณติดค้างในใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติภพนี้หรือว่าชาติภพที่แล้วก็ตามนะคะ เขานี่แหละจะเป็นกระจกเงา เป็นเหมือนคู่แฝดทางจิตวิญญาณมาเจอกันนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคยเจอ karmic karmic คือจากแล้วจากเลยไม่ได้มาสนใจคุณนะคะ ไปเลยตัดหางปล่อยวัดเลย แต่ถ้าคู่จิตวิญญาณจริงๆ ต่อให้คุณถูกเหวี่ยงออกจากกัน คุณก็จะถูกดึงดูดเข้ามา ไม่มีอะไรจะพาคุณสองคนค่ะ ไปไกลห่างกันได้ นี่คือพลังงานที่จักรวาลจัดสรร เป็นเนื้อคู่ที่ถูกเฉือนออกจากก้อนเดียวกัน เป็นด้ายแดงที่จะกระตุกกันกลับมา แต่ถ้าเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมา มีคนที่ชอบมีคนที่ใช่ ไปห่างออกไปเรื่อยๆ นั่นไม่ใช่ twin flame ไม่ใช่คู่จิตวิญญาณของคุณนะคะ เป็นแค่ก้อนกรรมที่เข้ามาหลอกคุณ ทำให้คุณคิดว่านี่คือความทรมานแบบจิตวิญญาณ ถ้าเกิดมันใช่คุณจะสัมผัสได้ เขาเองก็ชอบคุณ แต่ถ้าชอบฝั่งเดียวแน่นอนว่าไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปให้คุณอีกหนึ่งใบค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ คนที่อยากจะกระโดดลงจากดาวอังคารมาเจอคุณค่ะ คนที่อยากจะให้คุณเห็นความสวยงาม ความสง่างามของความรัก คนที่อยากจะบอกกับคุณว่า จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องโสด คุณไม่จำเป็นต้องจำศีลชั่วนิจนิรันดร์กาล เพราะคนคนนี้ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณที่คุณเองนะคะ ไม่เชื่อไม่ได้ศรัทธาแล้วว่ามันมีอยู่จริง เขาจะทำให้คุณเห็น เขาจะทำให้คุณรู้ว่าปาฏิหาริย์มันมีอยู่จริงนะคะ การเข้ามาของคนคนนี้ไม่ได้มาส่งเสริมแค่ในเรื่องของความรักเพียงเท่านั้น การงานการเงิน ความเฮงความปังค่ะ มันจะ up level ถ้าเกิดเป็นคู่จิตวิญญาณที่แท้จริง ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แบบฉับพลันทันใดต่อให้เขาจะหายไปก็ตามนะคะ แต่ถ้าเป็น karmic คู่กรรมแบบ 100% ชีวิตของคุณจะจมดิ่งไม่ดีขึ้นนะคะ จะไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น นั่นคือคู่กรรมไม่ใช่ twin flame นะคะ ถ้าเป็น flame แห่งจิตวิญญาณ ชีวิตคุณจะเจอกับเรื่องอัศจรรย์ ทุกอย่างจะดีขึ้น จะเปลี่ยนผ่านจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต ขอให้คุณรับเอาแต่สิ่งดีๆ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ